สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเป็นไงกันบ้างเอ่ย วันศุกร์แล้วค่ะ วันศุกร์แล้ว วันนี้ทุกคนน่าจะเห็นดิฉันแปลกตาไปนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีภารกิจ ไปทาน อาหารกันกับเพื่อนๆในที่ทำงานนะคะ เพราะเนื่องจากว่า เราใกล้คริสต์มาสแล้วนะคะ แล้วเราก็เลย ที่จะต้องมีไปทานเลี้ยงกันกับที่ทำงานนะคะและทีนี้ยังไม่ถึงเวลาวันแต่งตัวเสร็จแล้ววันก็เลยคิดว่าจะมา คุยกันสักนิดหน่อยนะคะ ก็คือเนื่องจากว่าช่วงนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมากมายเนาะอย่างที่เราบอกกันว่ามีทั้ง อากาศมีทั้ง เวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันหลายอย่างมากมายแล้วก็เราก็เลยคิดว่าเราอะ อยากคุยเรื่องนี้กับเพื่อนๆเพราะเนื่องจากว่า เราคิดว่าคงมีหลายคน ที่แบบทำช่องเหมือนกันทุกคนก็คงจะแบบว่ามีการ บ่นกันเนาะว่า ตอนนี้อย่าเรียกว่าบ่นเลยค่ะวันถือว่ามันเป็นการเล่า ให้ฟังหรือ พูดเสียงดังเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเนื่องจากว่าช่วงนี้ทุกคนจะมักจะบอกว่า เราจะทำคลิปอะไรดีเราจะทำคอนเทนต์แบบไหนดีเพื่อให้ คนดูของเราได้ประโยชน์จากการดูคลิปของเราให้ได้มากที่สุดนะคะสำหรับวันอ่ะวันถือว่า วันจะพยายามเล่าเรื่องที่เหมือนประมาณว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตของเราเองเพื่อให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ ข้อผิดพลาดจากตัววันด้วยนะคะแล้วก็อย่าทำตามที่ ในสิ่งที่เราทำนะคะอันนั้นคือสิ่งหนึ่งที่เรา ตัวเราเองคนทำช่องอยากจะนำเสนอนะคะอยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆที่อยู่ ที่ไทยหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่อยากให้เพื่อนๆเห็นว่า การที่เราเล่าเรื่องอะไรให้ฟังหรืออะไรก็แล้วแต่เราอยากให้ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่เราเล่าออกไปด้วยนะคะว่า เราทำแบบนี้แล้วมันผิดหรืออะไรประมาณอย่างนี้ค่ะแล้วก็อย่าทำแบบเรานะหรืออะไรประมาณนี้นะคะนี่คือเจตนาในการทำช่องแล้วก็อีกเรื่องนึงอีกเจตนาหนึ่งก็คือไม่ได้คิดว่าการทำ อยากเราบางคนก็จะบอกว่าอ๋อใช่สิเมียฝรั่งทำช่องเพื่อเหมือนแบบว่าเราอยากจะอวดของเวลาเรามีอะไรเราอยากจะอวดของหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้คืออยู่ที่เป้าหมายของคนดูนะคะอย่าดูให้เป็นแบบไหนก็ได้เพราะสำหรับตัววันเองเหมือนเวลาบางทีแบบเราได้ของมาหรือเราไปซื้อของแบรนด์เนมต่างๆนู่นนี่นั่นเราถือสำหรับตัววันนะคะวันถือว่าอันนั้นอะวันทำเพื่อ เป็น กำไรชีวิตให้ตัวเองวันถือว่าวันซื้อของขวัญให้ตัวเองนะคะเพราะวันถือว่าวันอยากใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกๆวันอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็จะพยายามไม่ไปมองไม่ไปคิดว่าการที่เรา โชว์ของหรือ เรา เหมือนเราเล่าให้ฟังว่าเอ้ยวันนี้เราไปไหนมาเราไปช้อปปิ้งอันนู้นอันนี้มาแล้วเราก็เอามาเล่าสู่กันฟังหรือเอามาบอกให้ฟังว่าเฮ้ย ประสบการณ์การไปซื้ออะไรมาหรืออะไรเงี้ยวันถือว่าสำหรับตัววันเองนะคะวันไม่คิด สำหรับตัวเองวันคิดว่าวันแค่อยากเล่าประสบการณ์ว่าเราไปทำอะไรมาเฉยๆนะคะส่วน คนที่จะดูว่าเอ้ยการที่เราเล่าแบบนี้แล้วคิดว่าเหมือนเราอวดของหรือ เป็นเมียฝรั่งต้องใช้แบรนด์เนมหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นวันถือว่าแล้วแต่เพื่อนๆตีความหมายของคลิปนั้นนะคะเพราะสำหรับตัววันเองวันถือว่าวันอะอยากแชร์ประสบการณ์เฉยๆวันอยากแชร์ประสบการณ์วันอยากอะไรเฉยๆที่พูดมาเนี่ยไม่ใช่ว่าวันไปเจอไปเห็นคอมเมนต์อะไรนะคะไม่ใช่วันแค่อยากเล่าให้ฟังเพราะเนื่องจากว่า พอเราทำช่องเนาะเราก็อยากแบบไปหาข้อมูลเราก็อยากแบบไปดู เทรนด์หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะเดี๋ยวนี้วันเห็นเทรนด์มันมาเยอะมากที่ทุกคนจะพูดว่าสายฝอสายฝอนะคะเป็นสายฝอเมียฝรั่งชอบอวดของกันชอบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยวันก็ถือว่ามันแล้วแต่ คอนเทนต์แล้วแต่ เจ้าของช่องอยากทำอะไรนะคะอยากจะนำเสนออะไรอยากเล่าอะไรอยากพูดอะไรนะคะวันถือว่า แล้วก็ให้คนดูตัดสินว่าคนดูชอบในสิ่งที่เราทำหรือไม่ชอบในสิ่งที่เราทำนะคะเพราะวันคิดว่า มันไม่มีใครผิดมันไม่มีใครถูกนะคะทุกคนสามารถทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วมีความสุขส่วนเรื่องวิวหรือเรื่องเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ มันเป็นแค่เหมือนผลพลอยได้ที่เราจะได้มาเฉยๆนะคะเพราะฉะนั้นวันคิดว่า คุณจะทำช่องแบบไหนคุณจะทำคอนเทนต์แบบไหนหรืออะไรก็แล้วแต่อยากทำอะไรทำไปเลยค่ะทำไปเลยไม่มีใครไม่มีการว่ากันเพราะเหมือนอย่างที่วันเคยบอกนั่นแหละค่ะว่าการทำช่องมันไม่ได้หมายความว่าเรา จะได้เงินเร็วๆหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะทุกอย่างมันต้องใช้เวลามันอยู่ที่ว่าเรามีความสุขในการทำหรือเปล่าแล้วสุดคอนเทนต์มันเยอะจริงๆนะคะคอนเทนต์มันเยอะมากมายแต่วันถือว่าวันทำแล้ววันมีความสุขแล้ววันถือว่าการเล่าเรื่องของวันวันถือว่าวันจะเก็บ ไว้ดูหรืออะไรประมาณนี้ค่ะเพราะมันเหมือนเป็นการเหมือนประมาณว่าเราอ่ะจะได้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเพราะเรายังไม่รู้หรอกว่าที่เราทำอยู่เราทำถูกหรือทำผิดทำดีไหมหรือไม่ดีอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะเพราะสำหรับวันแล้วเราได้เล่าเรื่องส่วนตัวเราได้อะไรแล้วเราต้องยอมรับผลลัพธ์ที่มันจะสะท้อนกลับมาให้เราด้วยเช่นกันนะคะสำหรับวันบอกแล้วว่าทำเพราะมีความสุขวันถึงได้ทำก็เป็นเหมือนช่องทางทางหนึ่งเพื่อให้เราได้เก็บ ความทรงจำ เล่าเรื่องชีวิตส่วนตัวหรืออะไรเพราะวันถือว่าวันไม่ได้ลงทุนอะไรเพราะอันนั้นน่ะมันเป็นกิจกรรมที่เราทำอยู่ของเราอยู่แล้วทุกวันนะคะเพราะเหมือนอย่างเรื่องซื้อของเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันวันถือว่าวันซื้อของมาแล้วแล้ววันน่ะก็อยากเล่าใน เล่าประสบการณ์ของตัวเองเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆก็เลยแบบว่าอยากให้เพื่อนๆและก็อยากให้เพื่อนๆเรียนรู้จากการที่ เราเล่าจากประสบการณ์ของเรานะคะอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้จากประสบการณ์ ของวันไปด้วยนะคะเพื่อว่าจะได้รู้ว่าเอ้ยทำสิ่งนี้ผิดทำสิ่งนั้นถูกอะไรประมาณนี้ค่ะแต่วันเชื่อว่าส่วนใหญ่มักจะไม่ได้ ฟังเรื่องเล่าของเราจนจบหรอกค่ะเพราะส่วนใหญ่แค่เข้ามาดูวันก็ดีใจแล้วค่ะวันไม่ได้คาดหวังว่าทุกคนจะฟังทุกคำ ที่เราเล่าหรืออะไรก็แล้วแต่วันถือว่าแค่คุณเข้ามาดูคุณเข้ามาชมมาเขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้วันก็ถือว่าวันก็มีความสุขมากๆแล้วนะคะแล้ววันก็ยังเชื่อว่า วันอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยเช่นกันนะคะ เหมือนประมาณว่าให้กำไรตัวเองด้วยนะคะ ให้ความสุขตัวเองด้วยอย่ามัวแต่ดูแลคนอื่น จนลืมดูแลตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่า บางครั้งเราอะ คิดแต่จะให้ ครอบครัวให้คนที่บ้านให้อะไรแต่บางครั้งอะเราลืมที่จะให้ตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ เพราะวันก็ยังเชื่อว่าถ้าตัวเองมีความสุข ถ้าตัวเองมีกำลัง ตัวเองมีพลัง เราก็จะสามารถที่จะออกไปหา เงินไปหา ไอเดียไปหาอะไรย้อนกลับมาให้ตัวเองด้วยเหมือนกันเช่นกันนะคะ เพราะวันเชื่อว่า ถ้าเราทำจะเป็นกำลังใจให้วันต่อไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ไม่ได้มีอะไรนะคะ จริงๆประเด็นของเรื่องของเรื่องก็คือแค่จะมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าวันนี้เดี๋ยววันจะไปกินเลี้ยงค่ะเพื่อนที่ทำงานเท่านั้นเองค่ะ แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรนะคะแล้วก็เลยแค่ว่าวันนี้ได้แปลงร่างนะคะได้แปลงร่างนิดนึงนะคะ เพราะช่วงนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะคะ ก็นี่แหละค่ะ กินเลี้ยงที่ทำงานไป ส่วนเรื่องไปเที่ยวยังไม่มีโปรแกรมไหนที่เราจะไปเที่ยวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรารอสิ้นปีแล้ววันหยุดของวันอ่ะก็หมดแล้วนะคะ วันหยุดของวันอ่ะหมดแล้ววันก็เลยยังไม่สามารถที่จะลาอะไรได้ ตอนนี้ก็ทำงานวนไปค่ะอีก2 เดือนแล้วเดี๋ยวปีหน้า เราค่อยไปไหน แต่ที่แน่ๆคือซัมเมอร์ไปเหนือแน่นอนค่ะทุกคนเพราะว่าวันกับลุงเอสก็ยังจะต้องไปดูบ้านทางเหนือว่า มันเสร็จหรือยัง มันไปถึงไหนแล้ว ถนนที่เราทำกันไปเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยค่ะที่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาที่วันไปอ่ะเดี๋ยวทุกคนก็จะได้ไปดูว่าเอ้ยมันมีอะไรคืบหน้าบ้างหรือเปล่านะคะว่า เนาะนั่นแหละค่ะ อย่าไปเลยค่ะ อย่าเพิ่งไปพูดเยอะ เพราะเดี๋ยวพอคลิปยาวเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะไม่ชอบกันอีกนะคะ เดี๋ยวทุกคนก็จะดูคลิปไม่สนุกอีกนะคะ ถ้ายังไงวันขอบคุณมากนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ๆเพื่อนๆ ทุกคนเลยนะคะที่ทำช่องเหมือนกัน แล้ววันก็ขอบคุณมากที่เข้ามาคลิกไลค์เข้ามา Subscribe เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากค่ะ มาดามวรรณนอร์เวย์นะคะ วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติ แล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย